วันนี้เราพามารู้จักกับตัวละครฟองน้ำที่ทุกคนน่าจะเห็นเป็นมีมกันบ่อยๆนะครับ
What are you simpletons doing?
เขาคนนี้มีชื่อว่า Primitive SpongeBob หรือว่า SpongeBob ดึกดำบรรพ์นั่นเองครับ เขาจะแตกต่างจาก SpongeBob ยุคปัจจุบันตรงที่มีหน้าผากขนาดใหญ่ ปากคล้ายกับลิง แล้วก็ฟันหน้ายังเป็นเขี้ยวอีกด้วยครับ แล้วก็จะสวมเสื้อผ้าคาดเอวเหมือนกับมนุษย์ถ้ำด้วย เขาจะปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ชื่อว่า SB 129 ออกฉายในปี 1999 ครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นตอนที่สควิดเบิร์ดได้ใช้เครื่อง Time Machine เพื่อที่จะย้อนเวลาไปก่อนที่ SpongeBob จะเกิดครับ เพราะต้องการที่จะหาที่เงียบสงบเพื่อเล่นคลาริเนตแต่ดันย้อนไปไกลเกินเลยไปโผล่ในยุคดึกดำบรรพ์ครับ ตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ย SpongeBob ดึกดำบรรพ์ก็พยายามแตะตัวพยายามดมตัวสควิดเบิร์ดแล้วพอมีแมงกะพรุนลอยผ่านมาเขาก็เกิดอาการกลัวแล้วก็วิ่งหนีไปพร้อมกับแพทริกดึกดำบรรพ์ครับ หลังจากนั้นสควิดเวิร์ดก็ไปเห็นทั้งสองคนกำลังโดนแมงกะพรุนต่อยสควิดเวิร์ดก็เลยบอกให้พวกเขาใช้อย่างอื่นจับแมงกะพรุนแต่เขาก็ไม่เข้าใจภาษาที่สควิดเวิร์ดพูดสควิดเวิร์ดเลยหยิบไม้มาทำตะข่ายจับแมงกะพรุนแล้วก็สาธิตให้ดูครับทั้งสองคนก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยพอเห็นว่า SpongeBob กับแพทริกดึกดำบรรพ์พากันไล่ตามจับแมงกะพรุนไปทางอื่นเขาก็เลยกลับไปเล่นคลาริเนตต่อแต่พอเริ่มเล่นเท่านั้นแหละ SpongeBob กับแพทริกที่ได้ยินก็โมโหแล้วก็ทุบหน้าอกตัวเองพร้อมกับวิ่งไล่สควิดเวิร์ดกลับไปยังเครื่อง Time Machine ครับคลิปหน้าจะเป็นฟองน้ำตัวไหนอย่ากดติดตามนะครับ